ถ้าคุณชอบใช้ชีวิตแบบง่ายๆ คุณจะชอบประกัน เอฟ ดับเบิลยู ดี
สวัสดี ยี่สิบสอง ท่านค่ะลูกค้าวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใหม่อีกหนึ่งรอบลูกค้าวันนี้นะคะขอการกดไลค์กดแชร์อีกคนละหนึ่งรอบขอคนละสามแชร์ค่ะลูกค้าเป็นสะพานบุญบอกต่อสำหรับคนที่อยากจะมีรถใช้ในราคาเก้าบาทลูกค้าใครที่มาจากไลฟ์ที่แล้วไม่ต้องฝากเบอร์ซ้ำฝากแค่ไลฟ์นี้พอลูกค้านะคะอีกสี่สิบเอ็ดท่านแล้วลูกค้าขออนุญาตเปิดใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะตะกี้นะคะคนดูเนี่ยลงเร็วมากลูกค้าวันนี้นะอยากได้รถใช้ในราคาเก้าบาทลูกค้ากดเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยสี่สิบเก้าท่านแล้วลูกค้าสี่สิบเก้าท่านแล้วนะคะกดเบอร์โทรศัพท์เลยพี่หนูนิ่มพี่วีรพัฒน์พี่บุญเลี้ยงนะคะพี่กำพลพี่อนุรักษ์นะคะพี่บอลพี่โจนะคะแล้วก็พี่ ทัตตพงษ์ใช่ไหมลูกค้ากดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยลูกค้ากดเบอร์ล็อกสิทธิ์ล็อกโปรได้เลยนะคะเดี๋ยวให้แม่ค้าเนี่ยบอกอีกรอบหนึ่งว่าโปรโมชั่นของทางร้านเนี่ยมีอะไรบ้างสวัสดีคุณอาติมาจ้า นะคะลูกค้าอ่ะพี่อนุรักษ์พอจะเอาก็อ้างไปวันลบก็ออกมีแต่หลอก
อ่ะพี่อนุรักษ์เคยฝากเบอร์มาหรือยังพี่พอจะเอาก็อ้างไปวันลบก็ออก
อีกแล้ว
มีแต่หลอกลูกค้าหมายถึงอะไรคะเคยฝากเบอร์มาหรือยังวันนี้ลูกค้าหนูแจ้งไปหนึ่งรอบหน้าไลฟ์สดเมื่อที่แล้วอย่ากล่าวหาใครมั่วๆเพราะว่าพรบคอมพิวเตอร์มันแรงนะคะลูกค้าเห็นบางเห็นหลายท่านแล้วนะคะพอโดนขึ้นมาก็รู้เท่าไม่ถึงการนะคะลูกค้าขาจะบอกว่าจะบอกว่ารับคำขอโทษเป็นเงินก็จะดูใจร้ายเกินไป
ใช่ ใช่ ใช่แล้วฮะ
นะคะเพราะวันนี้ติดปัญหาตรงไหนพี่อนุรักษ์เคยฝากเบอร์มาปรึกษาทีมงานหรือยังรับเงื่อนไขของทางเราได้หรือเปล่าติดเครดิตใช่ไหมยอมรับในเครดิตยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไปสร้างมาได้หรือยังนะคะวันนี้พูดตรงๆตรงนี้เลยลูกค้าขาไม่อยากจะว่านะคะลูกค้าก่อนอื่นต้องยอมรับเครดิตของตัวเองนะคะลูกค้าลูกค้าไปสร้างเครดิตมาอันนี้เราเข้าใจนะคะเราช่วยได้ที่เราได้เท่าที่เราช่วย่ได้เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเรายินดีดันเคสให้ลูกค้าขาคุณไม่ยอมแพ้เราก็ไม่ยอมแพ้ดันเคสให้จริงๆแต่บางเครดิตมันไปไม่ได้คุณก็ต้องทำความเข้าใจไม่ใช่ว่ามาพูดว่าเราไม่ช่วยมาพูดว่าเราหลอก
ใช่ ใช ใช่ ใช่แล้วค่ะลูกค้า
ถ้าเรามาหลอกเราไม่อยู่มาเป็นสิบ สิบเอ็ดปีอย่างนี้นะคะลูกค้ายี่สิบปีเราไม่อยู่มานานขนาดนี้
ใช่
บอกเลยว่าเรามีรีวิวหน้าไลฟ์สดนะคะลูกค้าขาไปหาดูได้เลยนะคะมีลูกค้ามาออกกับร้านเราได้โปรโมชั่นจริงไม่มีใครโดนหลอกทั้งนั้นนะคะพี่นะคะเพราะฉะนั้นจะพูดจะอะไรลูกค้าคิดก่อนนะคะก่อนอื่นเลยลูกค้าต้องตั้งสตินะมีสตินะทบทวนนะคะเครดิตตัวเองเป็นยังไงยอมรับให้ได้มาฟัง
เยอะนะ ใช่แล้วลูกค้า ใช่
คำปรึกษานะคะมาฟังคำแนะนำจากทีมงานด้านการขายก่อนนะคะลูกค้าคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
ใช่ถ้าสมมุติว่าเครดิตพี่ไปไม่ได้จริงๆทีมงานแนะนำนะไม่ใช่ว่าทีมงานบอกเออไปไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาอย่างนี้ไม่ใช่นะพี่
ไม่ใช่นะ
เขาแนะนำทุกคนแนะนำทุกอย่างนะคะถ้าถ้าถ้าเครดิตตัวเองไปไม่ได้อ่านแนะนำหาคนซื้อแทนนะคะลูกค้า
ใช่นะคะบอกตลอดเลย
ใช่ไม่ใช่ว่าทิ้งลูกค้าเลยนะคะไม่ได้มาหลอกค่ะวันนี้ทำความเข้าใจเข้าใจใหม่นะพี่อนุรักษ์ไม่ได้มาหลอกนะคะลูกค้าเอาโปรโมชั่นมาให้เพราะฉะนั้นถ้ามาหลอกเนี่ยลดไม่เยอะขนาดนี้ถ้าเรามาหลอกคันเดียวเราก็ขายได้เอาคันเดียวไปหลอกขายคนเยอะๆๆๆใครซื้อก็เอาไปนะคะลูกค้า
ใช่ ใช่ ใช่
มันได้หมดอะแต่อันนี้ไม่ได้มาหลอกไงเพราะฉะนั้นนะคะ
คือ แบบรถร้านเราอ่ะมันมีเยอะอ่ะลูกค้าแล้วเต็นท์ระดับประเทศเลยนะ
ใช่ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่พูดมากดีกว่านะคะลูกค้าคะคนที่มาพูดแบบนี้ส่วนมากก็คือยอมรับในเครดิตตัวเองไม่ได้ก็คือเราไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธนะก็คือปล่อยเขาไปนะคะลูกค้าขอคนที่
ใช่ ใช่แล้ว
อยากมีรถใช้จริงๆนะคะลูกค้าวันนี้เปิดใจฝากเบอร์มาหน้าไลฟ์สดเลยบอกก่อนเลยว่าเราไม่เคยทิ้งลูกค้านอกจากลูกค้าจะทิ้งตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ ถูกต้อง
นะคะลูกค้าขอคนที่อยากมีรถใช้วันนี้เปิดใจฝากเบอร์ขึ้นมาหน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะวันนี้เปิดให้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าขายรับเหมาก่อสร้างหรือว่า
ใช่
ประมงนะคะทำสวนเกษตรกรมีใบรับรองเงินเดือนไม่มีใบรับรองเงินเดือนเบอร์โทรศัพท์มาเพราะว่าวันนี้แต่ละอาชีพใช้เอกสารในการออกรถไม่เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วจ้ะ
ถ้าลูกค้าทำอาชีพค้าขายวันนี้หนูขอหน้าร้านสองเมตรขึ้นไปตรวจสอบได้นะคะแต่ว่าค้าขายบางบางเคสจะต้องมีคนค้ำหน่อยนะพี่อย่างเช่น่ขายไม่ถึงหนึ่งหมื่นไม่ถึง
ใช
สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะมีประวัติล่าช้าหรือว่าไม่เคยมีประวัติผ่อนอันนี้เบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาหน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะ ขอดูกระบะแคปแต่งหน่อยครับพี่วุฒิได้เลยเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยพี่คนเดนินบอกมีสติต้องมีสตังค์ด้วยนะใช่พี่
ใช่นะคะ ใช่
แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องมีสตังค์ก็ออกรถได้นะคะลูกค้าขาที่อื่นใช้เงินออกรถเท่าไหร่อันนี้หนูไม่รู้แต่ที่นี่ใช้เงินออกรถแค่เก้าบาทนะคะลูกค้ามีสติต้องมีสติเยอะๆนะคะลูกค้าแต่ถ้ามีสติแล้ว
ใช่ ใช่
ไม่แบบว่ามีสติแล้วมีสตังค์ด้วยบางคนก็
ก็ดีอ่ะใช่
ใช่แต่บางคนก็ไม่ดีเลยนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะด้วยว่าระหว่างแบบว่าสติกับสตังค์อันไหนจำเป็นกว่าลูกค้าบางคน
ใช่แล้วลูกค้า
ไม่มีสติแต่มีสตังค์นะคะลูกค้าอ่ะพี่วุฒิเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วฮะ อ่ามาได้เลยนะคะ
พี่อัศวินนะคะหวัดดีจ้า พี่นัทธนันนะคะพี่นัตตินันนะคะดูเก๋งทรงเบาๆหน่อยเบอร์โทรศัพท์มาพี่
ได้เลยค่ะพี่
รถเก๋งร้านเราวันนี้เริ่มต้นผ่อนที่ สามพันบาท
นี่เดี๋ยวให้ดูนะฮะ
ใช่นะคะจะมีหนึ่งคันเป็น ฮอนด้า City ไม่แน่ใจว่าน้องออกหรือยังเพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เหมือนแบบคุยกับทีมงานไว้แล้ว
ใช่
ไม่แน่ใจว่าจองหรือยังวันนี้เป็น Honda City ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นปีน่าจะศูนย์ห้าลูกค้าผ่อนสามพันบาทนะคะวันนี้เบอร์โทรได้เลยนะคะพี่นัตตินันใช่ไหมเบอร์โทรศัพท์ได้เลยเดี๋ยวหนูพารีวิว
ใช่แล้วค่ะลูกค้า อ่ามาได้เลยนะคะ
เอ็ม จี คันนี้ดีกว่าพี่
นี่นะคะลูกค้ามีคันเดียวด้วย
ราคาผ่อนใช่ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะคันนี้เป็น เอ็ม จี สาม ลูกค้าราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเป็นปีสิบเจ็ดลูกค้าผ่อน ห้าพัน เท่านั้นวันนี้พี่รับโปรโมชั่นยืดสิทธิ์เอ้ยยืดยืดอะไรนะยืดปี
ยืดปีนะฮะ
ผ่อน สี่พัน บาทได้เลยปกติเราผ่อนหกปีเจ็ดสิบสองงวดลูกค้าวันนี้รับโปรโมชั่นผ่อนเจ็ดปีได้เลยนะคะพี่นัตตินันเบอร์โทรศัพท์ได้เลย
ใช่ คุ้มๆไปเลย ใช่แล้ว อ่า
พี่อัศวินเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะพี่วุฒินะคะส่งสี่ห้าพันมีค่ะเบอร์โทรศัพท์ได้เลยลูกค้า
มาได้เลยนะลูกค้านะคะ
ใช่
พี่โกนะอยากได้กระบะแคบ
อยากได้กระบะแคปนะคะเบอร์โทรศัพท์ได้เลยพี่โกวันนี้ถ้าไม่ฝากเบอร์นะคะไม่ได้โปรโมชั่นแน่นอนนะคะก่อนอื่นลูกค้าฝากเบอร์มานะคะถ้าสมมุติว่าหนูหารถเจอเนี่ยหนูรีวิวให้แน่นอนแต่ถ้ารถเนี่ยไปไม่ถึงรถที่จอดอยู่วันนี้เดี๋ยวทีมงาน
ฝากเบอร์นะ ใช่ ใช่แล้วค่ะลูกค้า
standby ติดต่อส่งรายละเอียดให้พี่แน่นอนจากพี่โกเบอร์โทรค่ะ
ใช่แล้วฮะมาได้เลย
พี่ดวงพรสนใจห้าประตูนะคะไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนรับเงินสดวันนี้ขอใบรับรองเงินเดือนได้แน่นอน่พี่ไม่ต้องห่วงทีมงานเนี่ยช่วยแน่นอนพี่ดวงพรเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะพี่นัตตินันมาอีกหนึ่งสิทธิ์พี่โกมาแล้วพี่สำเนามาอีกหนึ่งสิทธิ์ขอบพระคุณมากๆเลยพี่ดวงพรมาอีกหนึ่งสิทธิ์ขอบพระคุณมากๆเลยรถเก๋งผ่อนเดือนละสักสามพันมีค่ะพี่
ใช เบอร์มาได้เลยนะ อ่ามาเรื่อยๆเลยนะคะ มีเยอะด้วยลูกค้า
ใช่นะคะวันนี้มีเบอร์โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวรอทีมงานติดต่อได้เลยมีรับประกันกี่ปีครับรับประกันให้สิบสองปีพี่เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะคะลูกค้าร้านเราเนี่ยไม่ได้มีแค่โปรโมชั่นที่เราบอกหน้าไลฟ์สดนะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกนะคะลูกค้าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะแบบว่าหลายโปรโมชั่นลูกค้าไปฟังรายละเอียดจากทีมงานลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอ่ะถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้แถมเงินกลับบ้านเนี้ยจะผ่อนกี่ปีลูก่ค้าครับเพราะโปรโมชั่นอ่ะมันมีเยอะมากแต่ที่หนูมาบอกหน้าไลฟ์สดอันนี้คือโปรโมชั่นหลักของเราที่เราอยากให้
ใช ใช่แล้วค่ะลูกค้า
ลูกค้าทุกท่านเนี่ยล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนก็คือไม่เสียเงินจองรับเงินกลับบ้าน
ใช
หนึ่งหมื่นแปดพัน
่
บาทออกรถแค่เก้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่วุฒิมาอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะพี่พ่อน้องเกณฑ์มาอีกหนึ่งสิทธิ์พี่วุฒิซ้ำไหมเอ่ย
อ่ามาเรื่อยๆเลยนะไม่
ไม่น่าซ้ำโอเค
ไม่ซ้ำหรอก
นะคะลูกค้าห้าสิบท่านใครยังไม่ได้ฝากเบอร์รีบเลยลูกค้าขาเพราะว่าหนูเนี่ยอันนี้คือไลฟ์สดที่สองที่เปิดแล้วลูกค้า
ใช่ ใช่แล้วค่ะลูกค้า
เดี๋ยวมันจะทับเวลาช่วงสุดท้ายนะคะวันนี้เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยเดี๋ยวพามารีวิวกระบะคันนี้ดีกว่า
อ่ะ มาเรื่อยๆนะพี่สิงโตพี่บุญนำนะคะพี่เป่านะพี่วุฒิอ่ะมาแล้วขออภัยนะพี่สนธยาด้วยนะกดเบอร์ได้เลย
ใช่แล้ว ถูกต้องอ่ะลูกค้ามากันที่คันนี้เลยคันนี้เป็น มิตซูบิชิ Triton All New Mega Cab ค่ะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลผ่อน เก้าพัน
ใช่
บาทวันนี้รับฝากเบอร์มาหน้าไลฟ์สดผ่อน แปดพัน รับเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทลูกค้าถ้าสมมติเอาคันนี้คุณจองได้เลยไม่เสียเงินจองลูกค้าค่ะไม่เอาเงินจองสักบาทเดียววันนี้ถือเงินเก้าบาทมาหน้าร้านได้เลย
ใช่มาได้เลยนะคะ
หรือผู้ใดสนใจจะเข้ามาดูรถที่ร้านเข้ามาได้เลยร้านอยู่คลองสิบสี่ลำลูกกาปทุมธานีค่ะพี่นะคะแล้วก็อีกสามสาขาอยู่ที่นนท์สองสาขาแล้วก็อยู่ที่ลาดหลุมแก้วอีกหนึ่งสาขานะคะพี่จิรวัฒน์มาอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะพี่วุฒินะคะขอดูกระบะแต่งหน่อยครับกระบะแต่งมีเยอะมากพี่แต่ว่าตรงเนี้ยน่าจะอยู่ไม่กี่คันเนี่ยคันนี้ก็เหมือนจะแต่งแต่ก็ไม่แต่ง
ใช่ เลือกได้เลย คืนนี้ก็แต่งนะเนี่ย
ใช่อ่ะคันนี้ก็แต่งนะพี่แต่ว่าคันนี้น้องรอปล่อยแล้วนะพี่นะกระบะแต่งมีเยอะเลยพี่คะเดี๋ยวรอทีมงานส่งรายละเอียดให้แล้วกัน
ใช่นะคะให้ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้า
ขอดูกระบะผ่อน หกพัน ลูกค้าขามีนะ น่าจะอยู่ทางด้านนอกลูกค้าอยู่ทางด้านนอกหนูออกไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกใช่แล้วออกไม่ได้เดี๋ยวอุปกรณ์ไลฟ์สดจะเปียกแล้วมันก็จะพัง
มันอยู่ตรงนู้นหมดเลยอ่ะ ฝนมันลงแล้วอ่ะ ใช่แล้วนะคะลูกค้า
เดี๋ยวให้ทีมงานส่งรายละเอียดให้ดูแล้วกันนะคะพี่วุฒิอยากเห็นครับหนูต้องขอโทษด้วยพี่ครับกระบะเนี่ยส่วนมากจะจอดอยู่ทางด้านหน้าเป็นโซนของเขาเลยนะคะลูกค้าเราจะแยกโซนจอดระหว่างรถเก๋งกับรถกระบะที่
นู่น ไปส่องข้างหน้าไหม
น้องเห็นพี่เห็นกระบะมาตรงนี้เยอะๆเพราะว่าน้องมาทำความสะอาดแล้วมารอปล่อยลูกค้าคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
เพราะฉะนั้นหนูขออภัยด้วยหนูพาไปดูไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกลูกค้าฝากเบอร์มาลูกค้าได้ดูแน่นอนเดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดให้นะจ๊ะ
รอได้เลยนะ
ใช่พี่เอออกคนเดียวได้ไหมคะไม่ต้องมีคนค้ำมันขึ้นอยู่กับเครดิตพี่พี่เอวันนี้พี่ฝากเบอร์มามาฟังรายละเอียดจากทีมงานบางอาชีพเนี่ยลูกค้าออกคนเดียวได้เลยต้องดูเครดิตด้วยนะว่าอ่ะ
ใช่
บางทีเนี่ยลูกค้าทำอาชีพนี้นะคะเครดิตดีหมดเลยแต่ว่าเงินเดือนไม่ถึงหรือว่ามีป่ระวัติผ่อนล่าช้าบางเนี้ยลูกค้าหนูขอคนค้ำหนึ่งคนเถอะเคสลูกค้าจะได้ไปได้สวยเลยลูกค้านะคะวันนี้เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยพี่กำธรสาขานนทบุรีมีค่ะพี่ขามีสองสาขาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ใช ใช่แล้วค่ะลูกค้า ใช
ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์ของมันคืออยู่ตรงไหนเพราะว่าหนูประจำอยู่แค่อันนี้หนูไม่เคยไป
่ ใช่ประจำอยู่ที่นี่ ใช่แล้วลูกค้าไม่เคยไปไหนเลยดีกว่านะอ่ะ
ใช่
พี่กำธรนะคะพี่เอกดเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาดีกว่านะคะล็อกสิทธิ์ล็อกโปรด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ อ่ะมาที่คันนี้ดีกว่าลูกค้าคันนี้เป็น โตโยต้า วีออส ค่ะราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เป็นปีสิบสองลูกค้าผ่อน หกพัน บาทเท่านั้นนะคะมีใครจะฝากเบอร์เพิ่มเติมไหมพี่หนูจะปิดไลฟ์สดแล้วคือหนูเดินมารอบเต็นท์แล้วเนี่ย
ใช่ จะไปแล้วนะ ใช่แล้วลูกค้าไปยังข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแล้วก็กลับมาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งรอบ
พี่กำธรเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะพี่เอเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะยังไม่ได้ฝากเบอร์หนูให้เวลาฝากเบอร์หน้าไลฟ์สดนะคะลูกค้าเดี๋ยวหนูจะปิดสิทธิ์ปิดโปรแล้วพี่จะไม่ได้โปรโมชั่นแล้วนะ
ใช่ลูกค้าถ้าอยากได้โปร หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทวันนี้ลูกค้าต้องฝากเบอร์เข้ามาแต่เสียดายมากๆเลยค่นดูไม่ถึงหนึ่งร้อยลูกค้าก็จะไม่ได้สิทธิ์ไม่ได้โปรเหลือเงินกลับบ้านนะคะ
ใช
หนึ่งแสน บาทนะ
ใช่แล้วอะ ทีมงานตอนนี้กี่สิทธิ์แล้วจ้า
ทีมงานครับตอนนี้กี่สิทธิ์แล้วครับ
ใช่ กี่สิทธิ์แล้วลูกค้าเดี๋ยวสักครู่นะรอทีมงานก่อนนะคะหนูไม่แน่ใจว่าตอนนี้กี่สิทธิ์แล้วระหว่างนี้ลูกค้าสามารถฝากเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาล็อกโปรโมชั่นของท่านได้เลยลูกค้าหนูจะบอกว่าวันนี้หนูไม่ได้บังคับให้ลูกค้าต้องเอารถเลยลูกค้าไม่ต้องกลัวที่อยากให้ลูกค้าฝากเบอร์เพราะว่าหนูอยากให้ลูกค้าเนี่ยล็อกโปรโมชั่น
อ่ะ กดเบอร์ได้นะ ใช่ฮะ
ไฟกระพริบเหรอตกกระจาย สิบหกสิทธิ์ค่ะลูกค้าค่ะ
อ่ะสิบหกสิบแล้ว
วันนี้ไปที่สิบวินาทีสุดท้ายเลยลูกค้าค่ะ
สิบแล้วนะลูกค้าวันนี้ค่ะยังฝากเบอร์นะยังทันอยู่นะอ่ะพี่กนกพรนะคะพี่ทำต่อไปพี่เจิมศักดิ์ค่ะพี่กำธรค่ะพี่วินัยค่ะพี่สิงโตค่ะพี่องุ่นค่ะพี่องุ่นเคนมณีนะแล้วก็พี่องุ่นบุญประดับ อ่ะวันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะจะบอกว่านี่ อ่ะลูกค้าวันนี้กดเบอร์เข้ามาได้เลยมีสองคนนะลูกค้าชื่อซ้ำกันวันนี้กดเบอร์ได้เลย
ใช่แล้วพี่เอ
พี่เอ
พี่เอมาไม่ใช่พี่เอมาแล้วแล้วก็
อ่ะพี่เอซ้ำ โอเค
ตกแล้วลูกค้าตอนนี้ตกแล้วนะคะอีกสองสิทธิ์สุดท้ายขออีกสองสิทธิ์สุดท้ายเดี๋ยวหนูจะปิดสิทธิ์ปิดโปรโมชั่นแล้วลูกค้าค่ะใครยังไม่ได้ฝากเบอร์ขออีกสองสิทธิ์สุดท้ายเท่านั้นฮัลโหลได้ยิน
ได้ยินไหมลูกค้าฝนตกแรงแล้วด้วย
ใช่ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ทำไงอ่ะ
ไปที่เก้าวินาทีสุดท้ายค่ะ
เก้าแล้ว โอ้โห
อ่ะพี่มาอีกหนึ่งสิทธิ์ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
อีกหนึ่งสิทธิ์สุดท้ายจ้า พี่องุ่นนะฝากเบอร์ได้เลย ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะอีกหนึ่งสิทธิ์สุดท้ายไฟมันแลบบ่อยลูกค้าหนูนึกว่าฟ้ามันจะลง
พี่องุ่นบุญประดับ
ฝากเบอร์ได้เลยลูกค้าค่ะ ไปที่แปดค่ะ
อ่าแปดแล้วนะ ตอนนี้พี่เจิมศักดิ์นะ พี่องุ่นนะ อะไรนะนำอะไรประดับประดับบัตรพี่หนูอ่านไม่ออก
อ่ะพี่สมศักดิ์มาแล้ว
โอเคนะ
เจ็ดค่ะหกค่ะ
แล้วก็พี่จักรพัฒน์นะ
ห้าค่ะ
ฝากเบอร์ได้เลย
โอเคพี่ทัศน์มาอีกหนึ่งสิทธิ์
โอเคนะ
สี่ค่ะ
สี่
ใช่
สาม
สี่
อ่ะ
อ้าวโหยมาแบบว่า
มาแล้วโอ้มารัวๆเลย
พี่จิระใช่ไหมมาแล้วพี่วินัยมาแล้ว
ลูกค้า
ใครไม่ฝากเบอร์ฝากเบอร์ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
ปิดไมค์แป๊บนึง
อ่ะเร็วๆรีบฝากเบอร์โทรศัพท์ได้เลยจ้า
ใช่แล้วอ่ะไปที่สองค่ะ
สองแล้วเด้อลูกค้าสองแล้วนะ
อ่ะหนึ่งค่ะ
หนึ่งแล้ว
โอเคลูกค้าถ้าไม่มีเบอร์เพิ่มเติมหนูต้องปิดสิทธิ์ปิดโปรโมชั่นแล้วนะจ๊ะขอบพระคุณทุกเบอร์โทรเลยที่ฝากเข้ามาหน้าไลฟ์สดวันนี้ลูกค้ารอทีมงานติดต่อนะคะไม่เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนนะคะแล้วก็ฝากติดตามรอบต่อต่อไปด้วยถ้าสมมติฝนหยุดถ้าได้ไลฟ์นะรอบสิบหกนาฬิกาอาจจะมี
ใช่ ก็คงจะเจอกัน
late ๆหน่อยเจอกับพี่ หนูชี่
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
สำหรับรอบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ทันไหมอ่ะ?